เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้อ้ายเดชจะมาทำการแต่งตัวเป็นบอทแล้วไปสุ่มแชทโลกโดยการที่เราจะเล่นสกิลโครโนนั่นเองไอเดชแนะนำเลยนะสำหรับใครที่แบบเล่นไม่เก่งนะครับผมโคโน่เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ทุกคนได้ คือผมคิดว่าสกิลโคโน่เนี่ยเป็นสกิลที่ save เพื่อนได้แล้วก็ save ตัวเองได้เวลาเราโดนยิงเนี่ยตุ๊ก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 เจ็บกดโคโน่ฟึ้งอยู่ได้แบบอยู่ได้นานนะคือเราม้วนยาม้วนอะไรเนี่ยก็ทันนะครับผมนะเหมาะสำหรับใครที่แบบชอบดันแกนอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปใช้ได้เนาะก็จะมีโคโน่เคนลี่ฟอร์ดโอลิเวียซึ่งคนดูจะสามารถเปลี่ยนจากเคนลี่เนี่ยเป็นสกิลอื่นก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบเคนลี่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมดีกว่าว่าจะเล่นได้ดีขนาดไหนสำหรับการเล่นโคโน่นะครับทุกคน let's go
ฮะอะไรนะ
มาแล
เธอบอกว่าเกม
้ว
Free Fire เป็นเกมดินน้ำมันไปไหนอะเนี่ย
แน่จริงคุณก็ปั้นดินน้ำมันให้เหมือนเกม Free Fire สิ
ฮะ
แน่จริงคุณก็ปั้น
แป๊บแป๊บไปเอาไปเอาปลั๊กก่อนนะเพื่อน
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
แน่จริงก็ปั้นดินน้ำมันให้เหมือน
ดึงดึง
Free Fire สิครับไม่ต้องมาร้องเฮ้ย
อืมบาทนี่อหย่างน้อ
คนเหรอ โคตรเยอะเลย น่ะ
ได้ปืนแล้ว
กูที่กูก็ถูกวะเนี่ย
เฮ้ย
รอดักคนรอดักคน
เพื่อนระวังนะตรงนั้นสองตัว
เอ้าโอ้โหฝืน
ขอของ
ดาวหนึ่งครับเฮ้ยสวยเพื่อนเฮ้ย
อีเหี้ยน้ำมาเนี่ย
เพื่อนเอาไปสองเลยเหรอ
มาแล้วเพื่อน ไอเชี่ยกูสิ้นพระชนเอ้ยกูยังมาตายอุ๊ยกูนี่เป็นเก่งจริงๆเลยเว้ย
มึงแล้วแม่งลงวงฟ้าโอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูออกไป
เพื่อนเพื่อนเรามีอาการ
นึกว่าแบบกลับมาปุ๊บแล้วกูสิ้นพระชนอะไรเงี้ยแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่
อาการออกอาการออก นะครับ
เพื่อนโหดว่ะ
ผมอยากเล่นซองใหม่
เพื่อนโหดว่ะเฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยมึงกูเหมือนยาซ่าเลย
เดี๋ยวเราเก็บแต้มซองใหม่กันอีกดีกว่าตอนนี้
เฮ้ย
ชีวิตนี้หมาเอาอย่างแล้วเฮ้ยเพื่อนแบก
เออแปลกหน่อย
เล่นอยากเล่น
เฮ้ยเท้าขึ้น
อุ้ยตีนนะ
เออเออช่วยการตีนขึ้นแล้วเพื่อนไอ้เบอร์สามระวังตรง
เท้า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 เขาเรียกเท้าหรือเปล่า
เออเออเท้าเท้าอ่ะทำไมต้องเท้าอ่ะเพื่อนตีนขึ้นแล้วเพื่อนไอไอลำปาง
เออ อยู่ไหนวะ
มันชื่อว่ากายฮับอะ
ยูฮู
ชื่อมันไม่มงคลเลยเว้ย
โอ้โห
Double kill.
โคโน่เดดบูดิวะ
เอ้าพี่มาถึงก็ตายซะแล้ว
เอ้า โอ้ยอยากได้อยากได้
คือแบบ
โอ้ยพี่เขาโหดเว้ยไม่ทำอะไรแล้ว
สเต็ปการเล่นโคโน่ ไหมก่อนนี่คือแบบ
พี่เอาสูง
พี่เนี่ยอันดับต้นๆเลยนะ
อุ้ยกูอยากได้ซองอ่ะ
เฮ้ยทำไมเป็นวงอันตรายแล้วเพื่อนไปกันเถอะ
ยูฮู
เอ้าอยู่อ่ะดีแล้ว
ไอ้วงเนี่ยนะ
เอ้า
เออ มั้งโอ้กูไปเลย
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ย เออออกดีกว่า เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
ล่อเลยปุ๊บ เรียบร้อย
ไม่มีปืนดีๆเลยเว้ย
Triple kill.
คือถ้าเจอตัวต่อตัวผมน่าจะไหวชิวเลยนะ
วงฟ้าอะไรวะเนี่ย
ผมเล่นโคโน่อะ
วงฟ้า
ไปที่ตุด
วงฟ้าวงฟ้าเพื่อน
อุ้ย ของแท้ของแท้
ติดนิดหน่อยเองเขาไม่สังเกตหรอก
ของแท้บลา
หลุดตั้งแต่คำว่าบะเฮ้ย
มา เอสรี อยากยิงเยอะๆจังเลยแต่ไม่ค่อยเจอตัวเลยฮะ
คือทุกคนไม่รักเราหน่อยเหรอเพื่อน
อุ้ยสามตัวเลย
ไหนอ๋อ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นโซเป้าอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย ขวายิง
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องช่วยพาเตอร์แฮดูไอ้เบอร์หนึ่งเลยโอ้โหเพื่อนสองหัวแล้วเพื่อน
กูชุบ พูดยัง
หาหาหาสามตัวแล้วเพื่อนโอ้บ่เอาอย่างละชีวิตนี้มีคนแบก
เนาะ
ตัว ท้ายอยู่ตรงไหนวะ
Quadra kill. Dominating.
เอา เอาแล้วมากดหน้าสิกูเพื่อ
Unstoppable.
ไทย
หน้าตัวทอนจมูกกูจมูกกู
มันจะหนีขึ้นข้างบนไปแล้ว
เว้ยแล้วมันดูคน
มันต้องชุบมาแน่เลยวะ
เอออืม
มันคือใครหน้าตัวทอนหน้าตัวทอนมึงนะ
<laughs> กูคนใต้กูเล่นกับมันจริง กูเล่นกับมันหลายวันละ
เอ้า
แม่งฮู้จักกัน ฮู้จักกัน
ออกมาไม่ทัน
คืนก่อนเนี่ยไปแล้วแม่งเอากูเข้าโคตรเฟรนเนาะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ไอ้ห่านะที่มันล้อว่าคิงซาวาซาวาโกะใช่ไหมเพื่อน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ไม่ใช่ที่กูเอาลงที่กูเอาลงโคตรเฟนนั่นน่ะที่ไอ้อย่างก็ชวนเล่น Free Fire อ่ะ
เฮ้ยมาจริงด้วย
คน คนชวนเสียใจแย่ว่าน่ะ
ไอ้หน้าเป็นกระจายเหรอ
อืม
เจริญละ มึงเป็น
เอา
กอสี่ก่อน
คนคุยกับมันเหรอมึงเป็นคนคุยกับมันเหรอ
ไม่ใช่กูจะเอาคน Free Fire มาเป็นคนคุยทำไมอะเนี่ย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
โอ้โห
จริงด้วยเพื่อน
เจ็บ กูจะเอาคน Free Fire เฮ้ยเกาะเฮ้ยเกาะเอาเกาะมา
Free Fire มัน เกม เกมมิตรภาพหรือเปล่า
เฮ้ยเอาเกาะมา
ไอ้หยางไอ้หยางไอ้หยางทำไม
เกาะ เกาะเกาะ
โอ๊ยทำไมทำไมมันมีสโคปอะ
ขอเกาะคืน
เอ้า
ขอเกาะ
เนี่ยเจอละ
อีนี้มันมาอย่างอย่างใส่กูแล้วก็บอกถามหาสาโคก
ขอเกาะสี่ขอเกาะสี่
อยู่กับไอ้เบอร์หนึ่งเลยปะ
เพื่อนไม่เปิดหูผมอ่ะ
มันจะได้ไม่ต้องตาย
อะยัง
นี่เอาเกาะเอาเกาะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ไม่ใช่
ให้เอาให้เอาให้เอา
เอาเลยเอาเลย
ไม่โอ้โหได้เกาะสองเฮ้ยเจ๊ ไม่ใช่อยากได้เกาะสี่
สกาอัพสามเนี่ย
อ้าวไอ้เขาไอ้เขาต้องการจะซื้อว่าถ้ามึงอ่ะเอาเกาะสี่มาให้ไอ้เขา
พบศัตรูแล้ว
เออใช่
สกาสามเนี่ยเอาไปเลย
เพื่อนเพื่อน
ของเขา
ไม่ใช่อยากได้เกาะสี่
นี่นี่ไอ้เขาต้องการจะซื้อว่าไอ้เขาโคตรจะโหดเอาเกาะสี่มาซะ
โอ้โห แม่งเอ้ยยืนตั้งแต่ตอน
เอาเหรอ
มึงถอดเกาะสี่มาให้เขาอะ
แรก เฮ้ยเอามา
บ่มีก็ซีเว้ย
เขาเขาต้องการเกาะสี่เขาต้องการเกาะสี่
ไม่ให้ถอดเกาะสามให้
ขึ้นไปไป
เอาเอาไปไหนเอาเอา
เออไปแล้วคนเดียวบอกไปละ
อ้าวมึงมีเกาะสี่เหรอมึงดูดีๆเพื่อนตะกี้เหมือนหันมึงเดินมาอยู่นะ
เอาเปิดหูผมเปิดหูผมส
เขาอยากได้เกาะ
ิ
เขาอยากได้เกาะสี่เกาะสี่ให้เขาหน่อย
โอ๊ย
เปิดหูผมสิ
อ่ะเอาไป เพื่อน
เอา โอ้ยไปละ
แม่งมีแต่เกาะสามใช่ปะไปเอาเกาะสี่ที่ไหนมาวะ
ไปละ โอ้โห
มึงกับเกาะมันถอดมาได้
เกาะมันถอดได้นี่
ไปหลังหลังหลัง
ขอของหน่อย
มันคือจะถอดบ่ได้
โอ้โหหนีเพื่อ
เฮ้ยกระสุนหมด
ขอของหน่อย
อู้สองตัวอีนี่นี่ไม่ใช่ตัวเดียวไม่ใช่ตัวเดียว
เฮ้ยโคโน่เหมือนกันเลย
ไปกับกูกับมันง่างง่างง่างอยู่เนี่ยโอ้ยซองลูกหมา
ดาว
กูโดนลุม ว้าว สามตัวระเบิดมาพูดจากแกนโทตายแล้วเย็ดเป็ด
กูตายเลยกูตายเลย
Rampage.
อยากได้เงินซื้อไอเทม
กูนึกว่ากูอยู่ในสงครามโลกครั้งที่สองแล้วกัน
โอ้โห
เนี่ย
แม่งกูจีกูจีมันกูจีเมียมันหน่อยเดี๋ยวแม่งกูอะตามมาเป็นหมู่
เฮ้ยไม่ตาย
หัวตามมาเป็นงูเฮ้ยห้ามเพิ่งไอ้เบอร์หนึ่งผ่านนะเว้ยถ้าเธอยังไอ้เบอร์หนึ่งยิงให้ทีเลย
ค่ะ
เนาะ
เออกูบัดเล่นละก็ไอ้หน้าตัวทอนกูจะเล่นกับเบอร์หนึ่ง
เจ็บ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 มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
สวย
สวย ถ้าไม่มียาอ่ะเพื่อน
เก่งอ่ะ
หิวให้หน่อยดิ
หืม
โอ้โห
ว้าย
เฮ้ยสวย
มึง
ดาวยัง
มึงตอนตอนที่กูเดินไปหาเอียนะท่านไข่ฮิวกูวะ
ดาวแล้ว โอ้โห เกือบสวยเกือบ
ขอยาหน่อย
กูหิวให้มึงอะดิมึงตายง่ายขนาดนั้นเลย
สวยยิงไม่ร่วง ของของเยอะมากของเยอะมาก
กูรั่ว
เจ็บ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 ตัวตรงนั้นเจ็บแล้วหลังรถหลังรถอย่างเสี้ยงหนึ่ง
ไปตรงนั้น
โอเคหลังรถ คือผมเปิดไมค์แต่เพื่อนไม่เปิดหูอ่ะ
คนมันเยอะจังวะ โอ้ย
หลังรถเมล์เลย
อะไรละ
ไหนวะ โอเคล่วง
เอามันตายแล้ว
ข้างบนมีตัว
Killing spree.
เอาให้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 
เอาหนึ่งเลย สอง
โอ้ยแล้ว damage กู
เพื่อนอยู่ไหนนี่นี่โผล่หน้ามาหน่อย
นี่อยู่นี่หันไหม
เอาให้ เฮ้ยมีตัว
หันแน่
หาอะไรอย่างอยู่ในบ้านบุนะอะ
อ๋อ มาจับโอ้ยกูอยากได้ปืน
Killing spree!
ปืน เอเคเฮ้ยเอาอันนั้นไหม
อุ้ย อุ้ยน้องมองคนเดียวเว้ย
ไปเข้าวงไอ้หนู
มันหิวเนี่ยมันหิวน้องมองไว้
ไอ้หนูเด็ดบู
โอ้ยโอ้ยคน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 
เลย
วิ่ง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 
โอ้ยกูโอ้ยทำไมกูยังไม่ได้นอน
วิ่ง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 
มึงตัวอยู่ในบ้าน
Killing spree!
เราสิบสี่ตัวทุกคน
พี่หันไหม
ไหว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  เฮ้
ไม่เห็น
บ้านเหลืองๆอ่ะมีคนอยู่ไหนฮะ
ย
เห็นแล้วว้า
เฮ้ย
มันยิงกูแล้ว
โอ้โหช่วยไม่ได้ว่ะ เฮ้ยหรือช่วยได้วะ
เฮ้ยพี่เก่งมากพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอวอลหมด อุ้ยขวายิงอุ้ย
เฮ้ยพี่ตีนขึ้น โอ้ย พี่บะหมี่ยาเหรอ
นี่ก็มีอยู่
ไหนวะ ชั้นบนมันขึ้นตรงไหนวะ
มันอยู่ด้านล่างแล้วเพื่อนมันอยู่ข้างล่างพี่มันอยู่ข้างล่างบ้านนั่นน่ะเออมันเข้าไปในบ้านละ
เอ้ย ฮิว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 
เฮ้ย เอ็มเก้า
มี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 
อุ้ยอุ้ย
อ่ะคิงกล้ายิงลูกพี่ฮะอีคิงตาย
อุ้ยมึงกูมียาอันเดียว
โอ้ยเต็มฮั่นเลยบะเฮ้ย
แล้วมึงจะเจาะหาแม่มึงอ่ะ
ลงลงลงเพื่อนเจ็บหมดแล้วเนี่ยไอ้กายครับ
อุ้ยเจ็บมาก
เฮ้ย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  รอเพื่อน
อู้โหด
มีตัวเพื่อน
เฮ้ยโดดลงมาโดดลงมาโดดลงมา โดดลงมาเพื่อนโดดลงมา
มันวิ่งขึ้นมาแล้วบะเฮ้ย
โคบไม่ได้โดดลงมา
ระวังเนอะมันกำลังกระโดดลงไปแล้ว
สวย
อุ้ยตั้งข้างกลับมาโอ้ยอย่ายิงลูกพี่ฮะ
สวย
ดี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 
ช่วยอยู่
โอ้
อุ้ย
ย
บอกเลยว่าลูกพี่ฮาไม่ธรรมดาแต่ตอนนี้ลูกพี่ฮาโดนหมดอีกแล้วบะเฮ้ย
สวยว่ะ
ในบ้านเหลืออีกตัวหนึ่งเปล่าพี่ไม่ไม่น่าจะโหดเท่าไหร่มั้ง โหดแน่ๆอาหารนี่เบย อ่ะลงมาแล้วฮัน ลงมาแต่บ่เฮ้ย
โรนัลโดนี้ Wipe out.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายหมอกมาได้แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอกเลยว่าลูกพี่หาเก่งมาก
มึงกูว่าเดี๋ยวเขาจะออกเป็นไปเป็นฮีโร่คน
โอ้ย
ที่อื่นเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย ขนาดนี้โอ้โห กูเอ็นดู
ไอ้เอ้
ขนาดนี้
ย
มันยัง
โอ้โห ไม่ไหวว่า โอ้ย
พวกพี่หาโหดเกินไปบะเฮ้ย
เริ่มลุยกันต่อ เกมที่สองครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เมื่อกี้นี้ก็พลาดไปพี่น้องเอ้ย คือแบบว่ามันนี้ซีโตแทนดิดเราก็ไม่มีเรา
เจ้าบอกเว้นเฮ้ย
ค่ะ
มีแค่เรียกรถแต่วงมันแรงเกินไป
เพื่อนเขาต้องสุดยอดอยู่แล้ว
ผมคิดว่าน่าจะรอไม่ทันวิ่งไปตายคอล้อ แต่ก็บอกเป็นอย่างทุกคน
พบศัตรูแล้วศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ถือว่าโคโน่เนี่ยเล่นได้นะผมว่า ถือว่าช่ำชองนะ คือแบบสเต็ปเก่ามันยังใช้ได้อยู่นะทุกคนกระเด้งอะเล่นโคโน่แล้วแบบกระเด้งเข้ากระเด้งออกกระเด้งเข้ากระเด้งออกอะไรอย่างเงี้ย
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
ไม่ซุปไม่มีที่ซุปเลย
อุ้ยแต่ว่ารอบนี้ได้ซองใหม่เร็วครับ สวยเลยสวยเลย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
อย่างนี้หวานเจี๊ยบ อุ้ยวูดแพ็คเกอร์ว่ะ ได้ปืนเม็ดเดียวช่วงนี้ผมยิงปืนเม็ดเดียวคมนะทุกคน
ไม่หมายเลย
ทุกคนว่าไหมโอ้ย เห็นป่ะผมบอกแล้วผมยิงปืนเม็ดเดียวคมเว้ย คือจริงๆแล้วผมถอดสายชาร์จเล่น มันก็เลยแบบคมขึ้นทุกคนปกติผมจะ เล่นในไลฟ์ผมจะใส่สายชาร์จเล่นตลอดเลยนะคือชาร์จแบบตั้งแต่ต้นยันจบอ่ะ คือแบตไม่เสื่อมนี่คือแบบ ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะเออคือชาร์จตั้งแต่เริ่มเลยแต่ว่า ถ้าผมทำคลิปอะผมจะถอดละ ถ้าผมทำคลิปจะผมจะถอดเพราะว่ามันลากหัวไม่ค่อยขึ้นนะเวลาใส่สายชาร์จอะ มันเหมือนแบบมันเหมือนหน่วงๆอะอืม หายิงก่อนอยากหาตัวจับเล่น รู้สึกว่าเล่นโคโน่แล้วมีพลัง เจอละ
ไปตรงนั้น
อุ้ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง เป็นเรื่องอู้เกือบล่วง
ขอของหน่อย
โอ้ my gosh อยู่ไหนอะ
เพื่อนชื่ออะไร
ขอของหน่อย
เฮ้ย
ชื่อชาแนล
ได้ได้
ดูย โอ้ my gosh เอ้าทำไมเคียวผมไม่ทำงาน
Double kill.
เคียวผมมันโดนโคโน่บังเหรอ ไม่ทำงานเฉย เหลือซ้ายเหลือซ้าย อุ้ยพื้นที่ปลอดภัยเล่นสุดใจได้อย่างนี้เพราะว่ามี ประกันภัยอยู่
รอหนูด้วยหนูกำลังไป
เปิดได้ฟรีหนึ่งรอบ เฮ้ย เหมือนทุกคนเวลาเขาเจอตัวเราเขาจะหันมายิงเลยนะ ผมว่า วัดได้ปะ
ไปไหนละ
ไม่วัดว่ะ สวยเพื่อน เฮ้ย save ก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห โอเคเพื่อนประกันภัยไปละ
เรียกผม
หืม แม่งเล่นมุมทึบเฮ้ยข้างบนใส่กัน อุ้ยเบอร์เบอร์กันแล้วเบอร์กันแล้วเบอร์กันแล้ว อย่าซ้ำอย่าซ้ำโอ้ย
ขอของหน่อย
แม่งร้านเราไป เอาคืนดิ ใครมันรัดฉัน มานี่สิ ดาวหนึ่ง
หนูยังไม่เจอคน
ดาวสอง แต่เพื่อนยิง
Triple kill.
อุ้ย โอ้ย เฮ้ย ล่วง
พี่เพื่อน
ไม่ เฮ้ยมันตายก่อน
พี่เพื่อนไม่ทันหรอ
สวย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 
ทาน โอ้โห
ล่วงเลยล่วง
ว่า
นะ
เลยหิว
ว่ามาเอาเขียว
หนูไม่ได้ยิน
หิวล่วง
ไป
คน
เลย
ที่คลังแสง
เลยอ่ะ หนูอยากได้ เอ ซี
โอเค
ของอยู่นี่
อยากได้ เอเค มาเก็บตรงนี้เลยจ้า
โอเคนี่ใช่ปะ
ไม่ใช่ เอ ซี
อ๋อ เอ ซีอยากได้
เฮ้ยมันมีโอกาสเกิดได้ไม่ใช่เหรอ
เอ ซี
ขอของหน่อย
หรือว่าไม่ได้
อะไรอะไรโอเคเหรอ
Quadra kill.
เพื่อนยิงใคร ยิงตัวนี้เหรอ เอซี
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เอซี เล่นสกามั่งดีกว่าวะไม่ได้เล่นนานแล้วทุกคน สกา ไปหาคนกันต่อหาคนกันต่อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง จะเอเบบี้
โอ้โหหนูเปลี่ยนปืนไม่ทัน
นี่ไง
Dominating.
อยู่กับหนู
สกาไว้ใจเดช อยู่บ้านแอลเหรอ
ฆ่ามัน ใช่มันจะเอาปืนหนูไป
ยังอยู่ไหมเนี่ย
ไปที่คลังแสง
เหมือนจะไม่อยู่แล้วปะ เมื่อกี้ดูฟีดไม่ทัน อ๋อยังอยู่ครับ เฮ้ยนึกว่าเล่นในสี่สี่ อันนี้ดูแข่งมาปะเนี่ย
เออ
ล่วง น้อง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 ดูแต่งมาปะเนี่ย
ตาเหนียว
Unstoppable!
เมื่อกี้เหมือนห่างตาผมเห็นฉลับคนลอยลงมาแถวนี้เลย ใช่ป่าวะ
ตาเหนียวโอ้มีคนอยู่กับพี่แล้ว
เฮ้ย จริงด้วย ไปบ้านนู้นแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าไปไหนแล้ววะ นี่ไง
ขอของหน่อย
ก็อยาก
ผมไม่ตาย
มีอะไร คือพวกนี้
ยังไม่ได้ยินเสียงเท้า ระวัง
Rampage!
เคียวทำงาน เฮ้ย มาแล้ว
ก็สายด่าเลยตอนนี้
สวย
Killing spree!
ใต้บ้านมีอีกตัวปะ แล้ว แม่งร้านเราไปเลยว่ะ
สองตัวสองตัวสองตัว
เฮ้ย
Killing spree!
มันก็ดาวเหมือนกัน มีอีกตี้เหรอ อุ้ยนัวจริงตรงนี้นัวจริง เหมือนมันจะเป็นตี้ที่เรายิงตรงบ้านฟาร์ม
Killing spree!
ก็จะวิธี ก็ได้วันละไม่ต้องตัวมา
ขอบคุณนะ
แม่งร้านเราแล้วก็ล่วง ไอชิบหายเอ้ย
ขอของหน่อย
ขออนุญาตยืมรถเลยแล้วกันนะ ยูฮูไปแล้วจ้า อาริกาโตโกเซมาเซ ยูฮูยูฮู หากอสี่ก่อนนะ วิมีคนยืนวง อุ้ยแต่ก็หิวกอสี่อุ้ยแต่ก็หิวคิว เอาไง เอาคิวดีกว่าว่ะ แม่งเอ้ยหิว เฮ้ยผมลืมยิงตุ๊กตาถ้ายิงตุ๊กตามันจะเพิ่มเคียวหนึ่งอันนะทุกคน
มาอัพแอร์ดรอปอัพแอร์ดรอปข้างหน้า
โบล เบม
ที่เท้าหลัง
Wipeout.
ยิงตุ๊กตาก่อน โอเคได้สองอันแล้ว
นี่ไง
ตอนนี้วงใกล้ละใกล้เล็กละ ผมยังมีเวลาอยู่ครับ ยังมีเวลาหา กอซีอยู่ ใจเย็นหน่อยเด็ดใจเย็น สติสติ ยูฮู อย่านะเว้ยอย่ามีคนมาหล่อยิงนอกวงนะเว้ย พี่นี่ไงกอสี่อ้าว หวานเจี๊ยบ แทนดิดไม่เอานะรอบนี้มีรถอยู่ ไป ไปหาเพื่อนกัน ไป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 ผู้ใดบ่ไปสั่งแม่มัน ไปไหนละ หุ้ยมีคนลอยลงใหม่โอ้หวานเจี๊ยบ อาริกาโตอาริกาโต
บนหลังคาบนหลังคานี่
ไปตรงนั้น
กำลังกายให้มันประโยชน์
เอ้าอยู่บนหลังคาเหรอ โอ้โหอยู่บนหลังคานี่หว่าโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยไม่ใช่ อยู่นี่ไง
กำลังเก็บนะ
หูเล่นโคโน่แล้วมั่นใจมากเล่นโคโน่แล้วมั่นใจมาก
อยู่บนบ้านอยู่บนหลังคาน่ะ
Killing spree.
อุ้ย ได้ทุกเวทเลยว่ะเล่นโคโน่อะ สวย
Killing spree.
เฮ้ยดาวสวยแล้ว โอ้โห ความหวังอยู่ที่พี่โตโย่แล้วว่ะ
มีมันมี มันมีที่หนึ่งเลยนะ
เฮ้ยพี่โตโย่
ที่
เฮ้ย
ไปที่ไหนได้ที่บ้านบ้านมาที่บ้านบ้าน
เฮ้ยพี่โตโย่ เฮ้ย พี่โตโย่ว่ะ หรือว่า เฮ้ย การเล่นแบบนี้ สเต็ปที่คุ้นเคยเฮ้ย โอ้ยเดินแบบยึกยักยักอย่างนี้กระโดดเข้าหน้าต่างปุ๊บดูดทีนึง ชึบถือมีดอยู่งงกับชีวิตเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาข้างหน้าหรือข้างหลังข้างหน้าหรือข้างหลังข้างซ้ายหรือข้างขวาข้างในเข้ามาข้างในยังไงพี่โตโย่โตโย่โตโย่ก่อนหนึ่งโดดตีหน้าต่างรอบที่สองยังไงโตโย่โตโย่มองโตโย่ยิงยิงไปหนึ่งไปหนึ่งแล้วยังไงพี่โตโย่พี่โตโย
ถ้ามายิงคนนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย่ อีกนิดเดียว
โห
อีกนิดเดียวพี่ก็จะชนะ
เรียบร้อยฮะมึง สำหรับคลิปวิดีโอในมือนี้ ก็จบไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสกิลโคโน่สำหรับผมถือว่าเล่นได้นะครับทุกคนแต่ว่าเหมือนที่เราพูดไปตอนต้นคลิปนะครับมันเป็นสกิลที่เอาไว้ป้องกันตัวเองแล้วก็เอาไว้ save เพื่อนการที่จะไปเอาแชมป์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นไปปุ๊บแล้วไปซื้อออสการ์เป็นออสการ์คู่กับโคโน่เนี่ยอันเนี้ยอาจจะได้ลุ้นนะครับผมนะก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปการเล่นโคโน่จังชิ อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจขอให้ทุกคนนั้น เล่นเกมให้สนุก อย่าให้เกมเล่นเรา แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นตั้งใจสอบ ขอให้สอบผ่านนะครับทุกคน อย่าลืมอ่านหนังสือ ข้อสอบนั้น ถ้าเราเดาอาจจะผิด แต่ถ้าเราใช้เชื่อมจิต ก็อาจจะเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ อ่ะ ไปก่อนดีกว่าครับผม เออ บาย